โอเคนะครับ มาต่อ นะเดี๋ยวครูจะสาธิตเชื่อมตรงนี้ให้ดู นะครับก็คือใช้หลักวิธี การเชื่อมก็คือ5องค์ประกอบที่เขียนบนกระดาน เข้าใจปะ เราเอาเครื่องมือที่ครูบอกเมื่อกี้แล้ว เอาเครื่องมืออุปกรณ์มาวางไว้ที่โต๊ะ เข้าใจปะเพื่อที่จะฝึกปฏิบัติ เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับเริ่มแรกนะ เรามาดู หมายเลขเครื่องของเราว่าอยู่เครื่องไหน เข้าใจไหมครับ1 2 3 4 5 6 7 8เข้าใจไหมฝั่งนี้มี8 ชุด อันนี้ก็คือ9 10 11 12 13 14 15 16เข้าใจไหมครับ ดังนั้นเอาอุปกรณ์มาวางที่ชุดบูทเราก่อน นะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ ไปทำการเปิดเครื่องก็คือ เราเตรียมอุปกรณ์ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็จำหมายเลขเครื่องของเราว่าอยู่ตู้ไหน เข้าใจปะ แล้วก็มาตรงนี้ครับมาเปิดเบเกอร์ มาเปิดเบเกอร์สวิตช์ไฟก่อน ของครูตู้อะไรครับ หมายเลข9ครูก็เปิดตรงนี้เปิดมาเป็น on เข้าใจไหมครับไฟก็วิ่งตามราง มาที่เครื่องที่ครูฝึกปฏิบัติก็คือเครื่องนี้ นะครับครูก็มาเปิดสวิตช์ด้านหลังเครื่อง นะสวิตช์ กระแสไฟก็ขึ้น เข้าใจไหมครับ ของครู นะก็คือ 95 แอมป์ เข้าใจไหม95 แอมป์ ดังนั้นเราก็ ไอ้ที่ว่า 95 แอมป์ก็คืออะไร ครูดูลวดเชื่อมแล้วดูชิ้นงานแล้ว ดูความยาวของสายเชื่อมแล้วนะก็ประมาณนี้ที่ ไว้สำหรับเชื่อม เข้าใจไหมบวกลบ1 96ได้94ได้ไม่ใช่ปัญหา เห็นไหมครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอา หัวเชื่อมมา มาคีบตรงนี้ แบบนี้ เข้าใจไหมครับ มา จับ แบบนี้ก็ได้ มาจับแบบนี้ก็ได้ หรือมาแบบเดิมแบบนี้ก็ได้ ในนี้มันมีร่องของมัน เห็นไหมเห็นร่องคีบปะ เห็นร่องไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้ที่ครูบอก ก็คือการเชื่อมแบบขนานนอนแบบนี้ เราเชื่อมไป เห็นไหม ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือเชื่อมแบบเรา แบบธรรมดา เข้าใจไหมเคาะไป ถ้าเป็นการเชื่อมแบบนี้ หรือคีบแบบนี้ให้โดนเลยนะ เหนือศีรษะเพื่อโครงสร้างเพื่ออะไรลักษณะแบบนี้ โอเคไหมครับ ดังนั้นเรา แค่นี้พอ เข้าใจไหม มือถ้างี้มือเราก็อย่างนี้หน่อย เข้าใจไหมยกมือหน่อย อย่างนี้ผิดนะครับ ต้องก้ม ไปข้างหน้าด้วย หน้ากากคุณอยู่นะ หน้ากากหาย
เอาดีกว่าอาจารย์
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ของผมให้อาจารย์ยืม
อ๋อ
อาจารย์ยืมมาแล้ว
ของครูอยู่ไหนหน้ากาก มา
ไม่ได้นะไม่รู้
โหลดเอามาเอาใหม่ครับมีป่ะ
ยังไม่ได้เปิดกุญแจเลย
ในตู้อ่ะ
ไม่มีกุญแจ
ในตู้เนี้ย เอามาดู ต่อนะครับก็คือ เราคีบไปแบบนี้ มือเราอย่างนี้หน่อยให้มันตั้งฉากตามที่ครูอธิบายบนกระดานนะครับ อาร์คไป อะไร มือเราก็อย่างนี้หน่อย แต่ ก้มเวลาก้ม ก็คือเราต้องโน้มตัว อย่างนี้ไม่เอาผิดเรียนรู้ยากจำยากแล้วก็ปฏิบัติยาก ถ้าก้มมอง มันจะเห็นชัดเจน เข้าใจไหมมันเห็นการอาร์คชัดเจนหลอมละลายชัดเจน เข้าใจไหมครับ ถ้าอย่างนี้ ไม่ดี นะให้มันอยู่ในระดับ ประมาณนี้ ให้ต่ำกว่า เข้าใจไหมอย่างนี้ไม่ดีเพราะว่า เดี๋ยวมันจะโดนอย่างอื่นนะ อย่างนี้ไม่ได้ แล้วก็ให้มันสัมผัส เดี๋ยวเวลาเราวางเพราะโต๊ะเราเป็นโต๊ะเหล็กใช่ไหมเวลาวางอะ โทษ มันอาร์ต
โอ้โหจาน ดุ้งเลย
ไม่ดี โทษ
ไม่นัดด้วย
หัวใจจะวาย ไม่ได้ตั้งตัวเลย
เอามานี่เนี่ยมันไม่ดี
แค่บอกไม่ได้ว่ามีสะเก็ดไฟ
เนี่ยไม่ได้ต้องเลื่อนมา เฮ้ยครูขอโทษ ขอโทษ เข้าใจโทษขอโทษ
ครับ
เฮ้ยไม่ทำยังไง เฮ้ยเล่นอ้าวไม่โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหนี่ไม่เป็นไร
จานลืมนัด
เอ้ยไม่เป็นบอกอย่าไงบอกอย่าโผล่อย่างนี้โอเคป่ะ เพราะนี่มันก็เหล็ก มันก็เป็นเหล็กเป็นโลหะ อย่าประมาทนะครับค่อยๆค่อยๆนึก โอเคนะครับมาดู เดี๋ยวนะเสร็จปุ๊บดูว่าจับหน้ากากครับจับหน้ากากจับ ยกมาดูท่าทางนะครับโน้มไป จดจ้องจ้องก่อนนะแล้วอาร์คแล้วก็ปิดโอเคนะครับอาร์คปิด อาร์คไป ค่อยเลื่อนมา วัดขึ้น นะครับมันจะร้อนแดง
เอ้ยในน้องจัดเลย โคตรเท่
แล้วก็เป็นสีดำ
แล้วต้องเคาะออก
นะครับแล้วก็ อย่างนี้ ถ้าเคาะเลยเดี๋ยวมันกระเด็นเข้าหาตัว นะครับเอียงเอียงหน่อย เข้าใจปะ มาแล้วก็มาเชื่อมจุดต่อไป เข้าใจปะแล้วเชื่อมจุดต่อไป ดูใหม่นะดูใหม่นะ จดจ้องจ้องนะครับ แล้วก็อาร์ค ไป เลื่อนมา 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 ตวัดขึ้น แล้วก็ล้อแดงก็เป็นดำ นะลองเคาะ ให้มันหลอมละลายแบบนี้ ให้มันหลอมละลายอย่างนี้ถือว่าได้ โอเค เข้าใจไหม ถ้าเป็นแบบนี้เอาดูแบบผิดวิธี ถ้าเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ลองมาตรงนี้ถ้าเป็นแบบนี้ โอเคแล้วก็ยกอันนี้ไม่ได้ไม่ถูกต้อง
ร้อน
มันเข้านะระวังให้ดีระวัง นะครับอย่างนี้ไม่ได้นะเพราะอะไรดูร้อนดำแล้วก็เคาะเอาครีมจับเคาะ นี้ไม่ได้ไม่หลอมอะไรระวังนะระวัง อันเนี้ยเวลาที่ครูเชื่อมปุ๊บมันจะดับแวบหนึ่งใช่ไหมเพราะอะไรเพราะพื้น สกปรกการอาร์คไม่สมบูรณ์ เข้าใจไหมดังนั้นต้องเอาแปรงปัดก่อนปัดพื้นเนี่ย เข้าใจไหม อันนี้ไม่สมบูรณ์ อันนี้ไม่ได้ เข้าใจไหมมาดู แบบผิดวิธีอันหนึ่งดูครับ อาร์คไป นี่ไม่ได้ หาเราเชื่อมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราคิดว่า แค่นี้แหละแล้วค่อยเปลี่ยนใหม่
บีบออก
เข้าใจบีออก เข้าใจหรือใส่เข้าไปในถังใส่ไปในถัง นะครับอันนี้ไม่ดีนะครับก็คือมันไม่หลอมดูนะครับ เห็นไหมอันนี้ใช้ไม่ได้ ใช้ได้ไงดูเดี๋ยวครูจะเชื่อมให้ดูแบบใช้ได้ตรงนี้ มันมีการหลอมละลายแบบนี้ ดูนะครับ อาร์คไป อาร์คไปครับ เลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเลื่อนมา เลื่อนมาเรื่อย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 ปุ๊บเข้าหากลาง หนึ่งสองสามตวัดขึ้น เห็นไหมครับ
จาน
แล้วก็ครี
ม้วนแบบนี้เลยหดหอย
มจับ งานร้อน
ม้วนข้างในออกไปข้างนอกแล้ววนไปข้างใน
ใช่ พอเอียง โทษทีนะเนี่ยให้มันหลอมละลายแบบนี้ จำได้ไหมจุดจับได้ไหมจับสังเกตได้ไหมครูวนคล้ายๆไอศครีมอ่ะ
อาจารย์บอกวนจากข้างในไม่ใช่เหรอ
อาร์คปุ๊บรักษาระยะให้ได้ตามข้อ
วนจากข้างในไปข้างนอก
ระยะห่างข้อ 3อ่ะ
แล้วก็ค่อยดึงกลับไปตรงกลาง
ข้อ1ข้อ2ไม่ต้องจำ
หนึ่งสอง
ครูเลือกให้ใช้แล้วกระแสไฟกับลวดเชื่อม อาร์คปุ๊บยกให้ได้ระยะมัน ลวดเชื่อมมันก็หดไป เข้าใจไหม อาร์คเสร็จปุ๊บแวบหนึ่งก็เลื่อนมาข้าง ค่อยๆเลื่อนมาค่อยๆค่อยๆเลื่อนมาเลื่อนมาเลื่อนมา มาถึงจุดเริ่มต้นปุ๊บเข้าหากลางเติมตรงกลางให้เต็ม ให้สูงให้เต็ม นับใช่นับในใจนะ1
หนึ่ง
2 3 4แล้วตวัดขึ้นที่แป้งบอก
แล้ว 5 6 7 อาจารย์
พอแล้วแค่นี้พอ โอเคไหมครับ เอาดูใหม่ดูใหม่
ทำจุดเดียวเหรอครับอาจารย์
ลองวันนี้ลองด้านหนึ่งโอเคนะดูใหม่นะ
สามแผ่นเลยอาจารย์
เราลองกับโต๊ะข้างๆก่อนก็ได้ข้างๆเอาคุยนะลองนะ เอาไป แล้วก็มา ชิ้นงานเอาไป เข้าข้าง เลื่อนมา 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 เข้าหากลาง 1 2 3 4ตวัดขึ้น เขาบอกแล้วที่ติดติดดับดับเพราะอะไร พื้น
เปียก
สกปรก แล้วก็ เข้ามา โทษทีนะ เอียง เนี่ย ให้มันหลอมอย่างเงี้ยอันนี้คือเต็ม ท่านี้ครึ่งหนึ่งครูยังไม่อยากจะให้เลย เข้าใจไหมครับดังนั้น ลองเชื่อมก่อนด้านนี้ได้ เข้าใจไหมลองก่อนลองฝึกลองดูเทคนิควิธีเป็นแบบไหนยังไง นะครับมาดูแบบผิดวิธีแล้วไม่ถูกต้อง มาดูนะครับเราอาร์คไปมันติด ดู เชื่อมไป ดูนะอย่างเงี้ย เชื่อมไปอย่างเงี้ยมันไม่ติดมันติดให้เรารีบสะบัดนะครับ เข้าใจไหมให้รีบเอามือสะบัด อย่าให้ลวดอาร์คยาวใช้เวลานาน ให้รีบสะบัดด้วยข้อมือก่อน เข้าใจไหม วิธีที่หนึ่งนะก็คือสะบัด ออกแล้วแค่นี้ก็มันก็ออก วิธีสองทำไมออกเอาดู จับอย่างนี้นะเวลาเชื่อมจับอย่างนี้นะอาไปดูทำไมออก ใช้นี่ออกบีนี่ออก เข้าใจไหม อย่างนี้มันแข็งบีออกก็คือมาตรงปลาย ตรงปลาย แล้วใช้มือหักลวดเชื่อมแล้วมาใหม่ เข้าใจไหม เพราะอะไรเรามี safety ไงไม่ช็อต แล้วก็มาลองใหม่มา arc ใหม่เข้าใจไหมแล้วก็มาลองใหม่ มาลองลองมา แล้วก็มาชิ้นงานเรา arc ไป arc ไป หมุนหมุนไปเรื่อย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  เรื่อยเรื่อยเรื่อย เข้าหากลาง 1 2 3แล้วก็ตวัดขึ้น เข้าใจไหม อย่างเงี้ยแล้วก็มา เคาะ มาแต่ง มาเชื่อมมาแต่งงานอะไร เคาะ ให้เต็มหน้าเลย